สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการ ใส่ฝาครอบกล่อง ecu นะครับ Chevrolet Optra นะครับ <coughs> นี่ก็คือฝาครอบกล่อง ecu ของ Chevrolet Optra นะครับ ก็ถ้ารถเราใช้ไปนานๆนะครับ สิบ ปีขึ้นเนี่ยนะครับ มันต้องแตกแน่นอนนะครับ แตกแล้วก็พวกฝุ่นน้ำต่างๆ ก็จะเข้าไปในตามสายไฟนะครับ แล้วมันก็จะเข้าไปในกล่อง ecu ทำให้กล่อง ecu เสียหายได้นะครับ นี้เราจะมาดูนะครับวิธีการเปลี่ยนหรือการใส่ฝาครอบกล่องตัวนี้นะครับ ว่าจะใส่เข้าไปยังไงนะครับ เราดูที่บากนี้นะครับ จะมีบากอาจจะมองไม่ชัดนะครับ ตรงหนึ่งสองสามนะครับ ตัวล็อกนะครับ แล้วก็เอาฝาครอบกล่องนะครับ ตรงบากนี้นะครับ นะครับ ใส่เข้าไปตรงนี้ครับ มันจะมีร่องอยู่นะครับ ใส่เข้าไปนะครับ เมื่อเราใส่แล้วนะครับ นะครับ เราใส่เข้าไปนะครับ ใส่เข้าไปแล้วเราก็สไลด์นะครับ สไลด์เข้าไปจนสุดนะครับ สไลด์เข้าไปจนสุด มันก็จะล็อกแล้วนะครับ พวกน้ำพวกฝุ่นก็จะไม่เข้าไปนะครับ ทีนี้เราก็มาดูเจ้าตัวรถนะครับ ตัวนี้คือหม้อพักนะครับ ถ้าเราใช้ไปนานๆ ตัวนี้ก็ตะเข็บมันก็จะแตก ฝาก็ต้องเปลี่ยนด้วยนะครับ ท่อน้ำต่างๆนะครับ ถ้าบวมก็ต้องเปลี่ยนทั้งระบบจะดีนะครับ ถ้าเราเปลี่ยนบางเส้นนะครับ เดี๋ยวมันก็แตกอีกนะครับ เซ็นเซอร์นะครับ ตัว camshaft เนี่ยมันติดอยู่กับเครื่องนะครับ มันจะชอบ ชอบเสียบ่อยนะครับ ไฟเครื่องโชว์ แล้วก็จะมีอาการที่ที่สังเกตเห็นนะครับ ก็จะเป็นสตาร์ทติดสองครั้งนะ ถึงจะติดนะครับ แล้วก็ไฟก็จะโชว์ตลอดนะครับ ส่วนตัว MAP sensor นะครับ ถ้าเสียก็จะดับกลางอากาศนะครับ แล้วก็จะกระตุกนะครับ ไฟโฮกระพริบนะครับ แล้วก็เกียร์จะเหมือนเหมือนมันไม่ค่อยวิ่งนะครับ วิ่งไม่ออกนะครับ ต้องเปลี่ยนนะครับ ตัวนี้สำคัญมากนะครับ หัวเทียนสายหัวเทียนก็ ถ้ามัน ถ้ามันเสียนะครับ สายหัวเทียนเนี่ยมันก็จะกระตุกนะครับ รถจะกระตุกตึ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 กเวลาเราเหยียบเบรกติดที่ไฟแดงนะครับ คันนี้ก็เพิ่งไปทำเครื่องมาใหม่นะครับ ก็ใช้ได้ดีนะครับ พัดลมพัดลมเซ็นเซอร์ต่างๆก็ดูตรวจเช็คนะครับแบตเตอรี่ต่างๆไดสตาร์ทไดชาร์จ ถ้ารถอายุเยอะๆนะครับส่วนที่จะเสียก็พวกส่วนที่มีการหมุนๆนะครับ นะพวกไดชาร์จ ไอ้พวก คอมแอร์อะไรต่างๆพัดลมต่างๆนะครับก็จะเสียนะครับ ครับก็ ตรงนี้ หม้อพักนะครับก็ดูน้ำ น้ำก็ยังมีอยู่นะครับ แต่มองไม่เห็นครับมันดำ รถเข้าไหมเนี่ย